มาดูอาทิตย์ที่สองของเดือนนะครับ วันจันทร์เปิดมาใหม่นะครับ ก็แท่งนี้เลยนะครับ ก็ลงอย่างเดียวเลยนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตก็คือแท่งเดือนนะครับ จากที่ดันขึ้นไป จากที่ดันขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ถอดไส้เหลือแต่ไส้นะครับ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะลงต่อได้นะครับ ก็ต้องมาดูหนึ่งอาทิตย์ อีกตอนนี้ก็เหลือสี่วันนะครับ ก็คืออังคารถึงศุกร์นะครับ ดูว่ามันจะลงมาทำลายต้านได้ไหม หรือว่าจะไม่ผ่านต้าน หนึ่งหกหกสี่ แล้วขึ้นไปคืนนะครับ เดี๋ยวมาดูเดย์กันนะครับ เมื่อวานวันจันทร์เปิดมามันขึ้นไปเทสพันเจ็ดนะครับ ก็ไม่สามารถชนพันเจ็ดได้ ก็เลยล่วงมานะครับทางวันเลยนะครับ ก็คือแท่งสี่ชั่วโมง เรียงลงมาเลยนะครับ แท่งดำสี่แท่งเลยนะครับ ถ้าเรามาดูหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เป็นการลงแบบคงเส้นคงวานะครับ ก็คือเกาะกันลงมาลงมาลงมาในที่สุดก็จะมีการกระชากลงมาหนึ่งแท่งยาวๆนะครับ แล้วก็ไซด์เวย์นะครับ ก็หมดวันนะครับ ก็กลางคืน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าวันนี้สามารถที่จะขึ้นต่อหรือว่าจะลงต่อนะครับ เท่าที่ดูการปิดแท่ง เดย์ ก็มีโอกาสลงต่อค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่าเป็นแท่งที่ยาวมากนะครับ